ครับขอต้อนรับพี่น้อง
ค่ะ
ที่ อยู่ทางต่างประเทศและก็อยู่ทางต่างจังหวัดต่างอำเภอ ทั่ว โลกเข้าสู่อำเภอชุมพวง นี่คือความภาคภูมิใจของลูกหลานย่าโมนี่คือความภาคภูมิใจของพี่น้องลูกหลานชาวอำเภอชุมพวงที่มีโอกาสได้มาซ้อมรำเสมือนจริงของพี่น้องชาวอำเภอชุมพวง นะครับครบรอบห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปีเมืองชุมพวงเมืองโคราชของเรา
โคราช
ครบรอบหกสิบเก้าปีเมืองชุมพวง เป็นปีที่พวกเราได้นะครับร่วมในการที่จะรำอีกครั้งหนึ่งของนางรำจากทุกตำบลทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสามหมู่บ้านและก็ทุกหน่วยงานทุกองค์กรในโอกาสนี้
ห้าสิบเก้า
นะครับคุณแม่รังสีมาจันทสิงห์คุณแม่ครูนะครับก็จะได้นำพาพี่น้องว่านางรำทั้งหมดจากเก้าตำบลและทุกหน่วยงานทุกองค์กรมีประมาณกี่คนครับคุณแม่ครับ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดีนะคะทุกท่าน กลุ่มรำบวงสรวงนะคะดวงวิญญาณทิพย์ของท่านท้าวสุรนารีนะคะทุกท่าน ดิฉันมีความภาคภูมิใจมากเลยนะคะที่ท่านทุกท่านมีพลังศรัทธาเสียสละและก็รักษาความสามัคคีนะคะ อย่างดียิ่งนะคะที่มารวมพลังในวันนี้นะคะปีนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งยอดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้โหนะครับ ครับผมครับ วันนี้เป็นการซ้อมรำที่เสมือนจริงในวันที่ยี่สิบสี่นะครับมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็ในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่เราจะมาร่วมสร้างความภาคภูมิใจในการรำจริงนะครับในวันพรุ่งนี้คุณแม่นัดหมายนางรำที่เวลาใดและก็สถานที่ไหนครับ
ค่ะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการ รำจริงนะคะที่จะรำบวงสรวงนะคะ คุณครูนัดหมายพวกเรานะคะที่บริเวณศูนย์การค้า ซี เจ มอลล์ นะคะเวลา สิบหกนาฬิกานะคะเวลา สิบหกนาฬิกาก็ให้ทยอยกันไปนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาเราก็จะมีขบวนกองดุริยางค์จากโรงเรียนอนุบาลชุมพวงวิทยานะคะนำขบวนมาอย่างสง่างามนะคะ
นะครับท่านมาอำนวยความสะดวกมาร่วมในการที่จะดูแลนางรำนะครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านปลัดอาวุโสอำเภอชุมพวงได้พบปะกับพี่น้องในช่วงที่ก่อนเข้าสู่พิธีในการที่จะซ้อมรำครับ
เรียนท่าน นายกเทศมนตรีตำบลชุมพวง อาจารย์รังสีมาจันทสิงห์หรือครูต่อที่พวกเรารู้จักกันนะครับและพี่น้อง ผู้รำบวงสรวงตัวแทนสตรีของโคราชนะครับ อ่าจริงๆแล้วนี่ผมไม่อยากจะพูดเนาะ มันอึดอัดนะฮะเขาว่ากันว่า โคหญิงหญิงโคราชนั้นนะครับดาบก็แกว่งเปก็แกว่ง ผมพูดแล้วขนลุกนะครับดาบก็แกว่งเปก็แกว่งนะครับก็ทุกยุคทุกสมัยนะครับผู้หญิงนะฮะผู้หญิงของเมืองโคราชนะครับ ก็จะเป็น ที่ได้ทั้งอ่อนหวานนะการฟ้อนรำนะ แล้วทั้งทุกวันนี้ก็เป็นทั้งหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวทำมาหากินแต่ยามนะยามที่ คุณสามีไปข้างนอกไปกินไปหาไปราชการข้างนอกหรือไปทำงานด้าน ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับพวกเราที่อยู่ก็เป็นผู้นำครอบครัวได้นะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่นะแล้วการมาแสดงออกวันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่แสดงออกที่ยิ่งใหญ่มากนะครับก็ผมก็หวังว่าการรำบวงสรวงท่านท้าวสุรนารีนะครับของอำเภอชุมพวงก็จะยิ่งใหญ่อย่างนี้ตลอดไปนะครับขอเชิญทุกท่านก็ร่วมกันทุกปีทุกปีนะครับขอบคุณครับ
นะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลชุมพวงท่านทรงพลแก้วความประเสริฐในโอกาสนี้เรียนเชิญพบปะกับพี่น้องนางรำครับ
ครับเรียนท่านอาวุโสนะครับ พี่ชายที่แสนดีแล้วก็คุณแม่ต๊อกนะครับคุณคุณครูต๊อกคุณครูรังสีมาจันทสิงห์ ถือเป็นแม่ผมคนเป็นแม่ครูคนแรกนะครับสอนผมคนแรกอันนี้อนุบาลเก่งแดงนะครับแล้วก็ พี่น้อง นางรำทุกๆหมู่บ้าน นะครับวันนี้ขนาดซ้อมยังแค่นี้พรุ่งนี้จะขนาดไหนนะครับคาดว่าหน้าฝั่งทางนู้นน่าจะเต็มหมดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนนะครับคุณแม่ต๊อกนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ทางเทศบาลจะมาฉีดน้ำให้สองครั้งนะครับ วันนี้ฉีดล้างทั้งหมดประมาณบ่ายบ่ายสาม นะครับพรุ่งนี้ เที่ยงจะมาพรมน้ำให้แฉะๆใช้คำนี้นะครับ บ่ายสองจะมาพรมน้ำพอประมาณแล้วก็จะมาดูความร้อนถ้ายังร้อนอีกเราจะพรมนิดหน่อย นะครับพรมนิดหน่อยไม่ให้เท้าร้อนแบบนี้ โดยเฉพาะนางรำมีแต่สวยๆจะให้เท้าพองเท้าดาดไม่ได้ นะครับภาษาโคราชเขาเรียกเท้าดาดเนาะเออมีคนกระซิบบอกว่าถ้ามาลำกับย่าปีแรก จะมีต้องมีปีสองและก็ปีสามนะครับเหมือนสัญญาใจกับย่าสามปีติดต่อกันจริงไหมครับแบบนี้ใช่ไหม เออเนาะแสดงว่าเรามีความผูกพันกับย่าทุกๆปียี่สิบห้ามีนาคมเราจะมีนัดกันอยู่ที่ หน้าอำเภอชุมพวง สุดท้ายนี้นะครับวันนี้ซ้อมลำนะครับอาจจะผิดบ้างถูกบ้าง ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ ให้เต็มที่ ผิดก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะครับก็บอกย่าว่ามาลำมาซ้อมลำหน่อยหน่อยนึงปีหน้ามาใหม่ชวนกันมาหลายๆนะครับสนามนี้รับได้ถึง สองพัน คนเนาะเคยสูงสุดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย คน แล้วก็ขอให้ทุกท่าน ลำอย่างมีความสุขถวายย่านะครับบอกย่าขอย่า สาธุพร้อมกันสาธุอ้าวย่า
ขอให้เป็นโยม
ครับนี่ก็คือท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชุมพวงนะครับ พี่น้องนางรำทั้ง หนึ่งพันสองร้อย กว่าท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานที่ได้พบได้คุยกับพี่น้องตรงนี้ ขอต้อนรับพี่น้องทั่วโลกมาชมการรำของชาวอำเภอชุมพวงลูกหลานย่าโม ในโอกาสนี้เรียนเชิญคุณแม่เข้าสู่พิธีการในการรำครับ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ยา ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้ลานมากราบย่าและคุณย่าโม เหมือนดังล่มโพ พังงาดคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยาตระหง่าน เป็นหลานยา
อ่าวาง พนมมือไว้ที่หน้าอกนะคะ ตัวตั้งตรงพนมมือค่ะพนมมือ
อันตรานาวินาศสันติ
พนมมือ
ขวัญ เมืองโคราชประกาศชัย ศูนย์รวมใจ ของทุกคน วิมลบุญ เหล่าสตรี รำบวงสรวง ปวงลูกหลาน ญาติทางบ้าน คุ้มครองเมือง นับเก้าหมื่น ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ ภูมิคุณ ในทุกสิ่ง ที่งามเธอ
ไป เก้า กระทงนะ สอง สาม สี่หมุน หมุน
สมเด็จพระเจ้า เจ้าฟ้า จุฬาภรณ์เกียรติขจร ทั่วส ยาโม ผู้ชาญชัย ยาโม ผู้ชาญชัย ออกอุบายข้าภัยรี นำปวงชนผู้กล้า นำปวงชนผู้กล้า ปราบบังกลาด้วยใจ หาญ และอาจหาญปกป้องบ้านต้านภัยรี ขอพรอย่าฉันให้ราชวงศ์ทรงสุขเกษม
โคราชบ้านฉันผูกสัมพันธ์แน่นหนัก โคราชนี้มีความรักให้มีมีวันสิ้นเลือนหายของหัวใจของคนบ้านฉัน โคราชไม่ขาดไม่แคลนนี่คือดินแดนยิงเก่งชะกัน โคราชมียอดที่สุดด่านเกวียนเช่นกันเขามีดินปั้นชื่อดังเห็นแล้วก็ยังชื่นใจ เรามีไม้กลายเป็นหินมรดกทั้งสิ้นในแผ่นดินไทย มีโรงนางงามจักรวาลสาว โคราชคนสวยรูปสำรวยรุ่งเรืองผิวขาวสาวเอาเมืองงามประเทืองสาวนวลไทย ไทยไลคือพระทองคำทองคำสาวงามพิมานบ้านเมืองบัวลายก็สวยบาดใจเสียจังแก่งสนามนางงามตา เมืองคนหน้าตา น้ำเที่ยวที่ท่องเที่ยวมากมายปากช่องก็มีเขาใหญ่ใครได้ไปจะแสนเพลิดเพลิน ถิ่นนี้ก็มีสาวงามไม่ขาดคนงามจิตใจไม่ดำมีแต่คนดีๆโคราชไม่ขาดคนสวยด้วยน้ำใจลงมาเยี่ยม บาง สี
กราบลงค่ะ สวยงามมากเลย หนึ่ง สอง สาม เงยหน้า หนึ่ง สอง สาม ตัวตรง วางมือไว้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ยังไม่นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม เข่าคืออ่าคุกคุกเข่าก่อน ช่วงนี้นะคะ ที่จะ บางทีจะออกหน่อยนะคะ จะ